วันนี้มาชุดแบบนี้นะคะ แน่นอนคือเราจะมาหาสมบัติกันค่ะทุกคนคือภาณุมันไปได้รองเท้าหลุยส์วิตตอง
เดี๋ยว เอา
X Nike มา เฮ้ย ทิมมี่ทามลงคลิปทุกวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา 10 โมงเช้า ฝากติดตามชมและกด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่องทิมมี่ทามค่ะ ไม่มีใครห้าม
อ้า
เหนื่อยแล้วเนี่ย
ไปปิดคลิป
อย่าเพิ่งเหนื่อย
ทุกคนดูวันนี้เรามาในชุดแบบอลังการขนาดนี้
เฮ้ยหาสมบัติเหรอหรือปีนออกจากหลุม
หาสมบัติ
อ๋อ
อ๋อหาสมบัติ
หาสมบัติ
ใครเลือกไซส์นี้ให้ผมเนี่ย
เฮ้ยนี่มัน
ย้วยไปหมดเลย
หนังมันนี่เฮียสนี่นะ
มันนี่ไฮ อันนี้เวอร์ชันอะไรอ่ะมันนี่เฮีย
โอเคทุกคนคือวันนี้มาชุดแบบนี้นะคะ
ชอบ
แน่นอนคือเราจะมาหาสมบัติกันค่ะทุกคนแต่เราไม่ได้ออกไปไหนไกลเลยทุกคนสืบเนื่องก่อนมันมาจาก
เดี๋ยว
story อันนี้ค่ะทุกคนนี่
คนครับวันนี้ครับมารับ Nike X หลุยส์วิตตองนะฮะ คือผมได้สีดำนะฮะทุกคนสีดำล้วน สวยนะครับ สวยนะครับ
คือภาณุมันไปได้รองเท้าหลุยส์วิตตอง
เอา
X Nike มาที่แบบเป็นมันเป็นราคาป้าย
ก็ดีแล้วนี่ ราคาป้ายคือ
ใช่ราคาป้ายคือราคาที่ไม่ต้องจ่ายในราคา resale ไง
ดีเซลคืออะไรอ่ะ
ราคาป้ายก็คือราคาสมมติราคานี้
ไม่
90,000 กว่าบาทใช่ป่ะเราก็ซื้อได้ในราคา 90,000 กว่าบาทแต่ถ้าสมมติซื้อกับพ่อค้า
ซึ่ง
resale เราจะต้องซื้อในราคาประมาณ
อ๋อ
300,000 400,000บาท
คุณเอกภาณุเลยซื้อในราคาป้ายที่ 300,000-400,000
น่าจะประมาณ 90,000 กว่าบาทที่ไปสืบมา
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ใช่ แต่ตอนนี้ราคา resale มันไปอยู่ราวๆ
9 เดือนเลยนะ
3 ถึง 4 แสน
เราเลยจะขโมยไปขาย
เอาขโมยมาเป็นตัวประกันนี่แหละ
อ๋อโอเค
แล้วก็เอามาทวงเงินจากวัน
ขโมยเหมือนกันไม่เป็นไร
ก็ไม่ได้ขโมยนะเขาเรียกว่าลักพาตัว
เขาลืมจ่ายค่าบ้านหรือเปล่าคะ
ยังไม่จ่าย
อ๋อก็เลยจะลักพาตัวเพื่อมาไถ่ค่าบ้าน
ใช่
ลักพารองเท้า
ลักพาตัวรองเท้า
หรือเรียกง่ายๆว่าขโมย
ขโม ย
นี่เราถ่ายคลิปอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่
ขโมย
เอางี้คือพี่เอกเขาอะชอบหลุยส์วิตตองมากแล้วเดาได้ว่าเขาอะจะรักรองเท้าคู่นี้มากแล้วพี่นิมก็เลยจะเอามาเป็นตัวประกันเพื่อให้เขาจ่ายหนี้
โอ้โหรักมากเขารักมาก
โดยการ
หยิบของเขามา
อ๋อเลยเรียกสั้นๆว่าขโมย
ขโมย
ทุกคนคือจะบอกว่าเป็นคู่ที่เอกภาณุจะรักมากเพราะว่าเป็นแบบคู่แรกในชีวิตซึ่งมันไม่ได้มีบ่อยๆเพราะฉะนั้นนะคะมันหายากมากหายากเราก็ต้องมาหาให้เจอกันวันนี้มันเอากล
เขาไปซ่อนเหรอั
บคอนโดไปหรือยัง
ยังไม่เห็นพี่เอกกลับนะก็เห็นพี่เอกอยู่นี่ตลอดเลย
ยังไม่ได้กลับใช่ปะ ยังไม่กลับคอนโดแปลว่าของมาอยู่ที่นี่ทุกคน
เอาแล้วได้เวลา
คือตั้งแต่ของมาพยายามขอมันดูหลายรอบมากมันไม่ให้ดูมันไม่เอามาโชว์ใครเลยไม่เอามาโชว์ปะ
ผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
ปกติมันชอบมาโชว์มากถูกป่ะแต่
ใช่
แต่ปกติพี่เอกโชว์นะ
ชิ้นนี้ไม่เคยเอามาโชว์ใครเลยทุกคนเพราะฉะนั้น
ไม่ปกติจะใส่แต่ไม่ให้ใครทักนะใส่เดินเข้ามาในตัว
แล้วก็
อ้าว
รอคนนั้นครับ
นานงานไปนาน
ถ้ายังไม่ทักอะถ้ายังไม่ทักอะ
อืม แต่พี่ว่าเสื้อตัวนี้สวยปะ
รองเท้า
โอ้เท่าไหร่ครับพี่ 2-3 หมื่น
อันนี้คือพูดเล่น
เรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องจริง ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะทำการปูพรมค้นหารองเท้า
ผู้ผม
เอาอีกแล้ว
อีกรอบนึงทุกคน แต่ที่แรกที่พี่สงสัยที่เราจะไปดูกันก่อนเลยคือห้องนอนเอกภาณุเพราะว่ามันเป็นจุดที่แบบใกล้ตัวไง ตอนกลางคืนไม่ต้องกลัวใครมาขโมย
เขาอาจจะซ่อนไว้ใกล้ตัวกลัวคนขโมย
ใช่ไปดูกันปะฮันแน่ นี่แหละ
อยู่เนี่ยเปล่าอยู่เนี่ยเปล่า
จุดที่น่าสงสัย
อันดับแรกหาจุดลับเขาก่อนนี่ไง
เออจุดนั้นมีป่ะ
มีปะ
เฮ้ยไม่มีเงินแล้วอ่ะ
มีไหม
โอ้ยใครจะเอามาซ่อนซ้ำล่ะตา
จบแล้วจุดนี้ไม่มี
โห อ๋อมันไม่ซ่อนแล้วแหละเพราะผนังลอกหมดแล้ว
เฮ้ยใต้เตียงมีอะไรป่องๆนูนๆ
นั่นไง
เอาอีกแล้วภาพเดิม
นั่นไงนี่อะไรวะเนี่ย
อุ้ยฟูกเด็กน้อย
ไม่เห็นมีเด็ก
ฟูกของไอ้พวกนี้เวลามันนอนสตู
เราไม่มีเด็ก เราไม่มีเด็กว่าเราไม่มีเด็ก
เด็กฝึกง
อ๋อ
ไม่มี
าน
พี่ทีมคิดว่าพี่เอกเอาเด็กขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ
อ้าว
อ้าว
เขาบอกว่าฟูของเด็ก
คุณเขินแล้ว
ไม่เด็กตัวเท่าเนี้ย
คุณเด็ก
เด็กตัวเท่าเนี้ย
คุณเขินแล้ว
ไม่ เด็กตัวเท่าเนี้ย เด็กตัวเท่าเนี้ย
ไอ้คิวคิว
ง่วงนอนเหมือนกันนะเนี่ย
เขาเปลี่ยนเรื่องเขาเปลี่ยนเรื่อง
เจอไหมแป้ง
ไม่มีอ่ะ
ข้างในเป็นไงบ้าง
ข้างในโล่งเชีย
ไม่มีเลยเหรอหาดีๆ
ตรงนั้นโล่งมาก
ข้างในนี่ซ้อนไว้นี่
หาแล้วเมื่อกี้เลื่อนจากอันนี้มาไง
ถ้างั้นเดี๋ยวเราต้องไปดูห้องเก็บเสื้อผ้ามันนะห้อง prop มีป่ะแชมป์ แชมป์
อ๋อ
กล่องเท่านี้
อ๋อ
ไอ้ตาล
ติดตามอยู่ไง
ในคอมมันไม่มี
ไม่มีพี่ไม่มี
แล้วไปหาทำไมล่ะ
อุ้ย พี่ทีม
ฮะเจอแล้วเหรอ
เฮ้ยยืมไปเล่นได้ไหมเห็นไหม
ไอ้ตา
พี่ทีมขอยืมหน่อยนะพูดจริง
เอาไปเลย
โอเคขอบคุณครับ
อ้าวไอตัวนี้เป็นรูแล้วเนี่ย
ตลับไปไหนอะอยากได้ตลับอะ
โอ๊ยหารองเท้า รองเท้าที่มันกล่องเท่าเนี้ย
อยู่ไงหาตังค์ด้วย
มันไม่มี
ไม่พี่ทีมตลับอยู่บ้านพี่ทีมป่ะครับโปเกมอน
ไอ้ตา เอาไว้คุยทีหลังได้ไหมเรื่องตลับอะขอรองเท้ากันได้ไหมเดี๋ยวให้ยืม10 ตลับเลย
เกมนี้สนุกทุกคน
เฮ้ยพี่เอกเอาสาวมานอนนี่เหรอทำไมที่หน้าของไอตัวไดโนเสาร์มันมีลิฟต์อยู่
จริงปะเนี่ยโอ้ เฮ้ยเก็บ ไม่ใช่ลิฟต์ผู้หญิงพี่เอกหรอก
ของตาเนาะ
ใช่
ฮะ
หยอกมึงทำอะไรอ่ะแชมป์
อะไรกันวะเนี่ย
หารองเท้า
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เฮ้ยในนี้หรือเปล่า
อ้า อ้า เฮ้ยไอ้แชมป์เจอแล้ว โอ้โห
เฮ้ยไม่เกิน เฮ้ยเขานอนบนเตียงแฟนเขาอะ คิมิโนโตริโนรินะ
นี่สินะกลิ่นตัวของเอกภาณุ
แหว แหว ตาหายหมดยัง
หาอยู่พี่
เจอแล้ว
จริงเหรอ
เฮ้ย
เล็กซีนที่แชมป์หาวันก่อน
แล้วก็บ่นเราว่าหารองเท้า
โอ้ยก็ทุกคนเล่นก่อนนะไปห้องแต่งตัวมันห้องพ็อป
ห้องนี้ไม่น่ามี
ไปห้องพ็อปไปที่ตู้เสื้อผ้าเอกภาณุกัน
ใครใส่ชุดให้เป๊ะอีกอะ
ไอ้ผู้ชอบใส่ชุดให้เป๊ะชอบแต่งตัวให้เป๊ะ
โอ้พี่ถ้าลื้นหมดนี่เหนื่อยนะ
หนูว่าเขาไม่เอามาซ่อนในนี้หรอกเขา
เหนื่อยนะ
พี่เอกเองยังขี้เกียจรื้อเลย
มันเป็นที่ที่น่าซ่อนคือไม่เอกมันมามันจะรู้ที่แล้วมันไม่ต้องรื้อไงเพราะมัน
ใช่พี่เราต้องวิเคราะห์จากพฤติกรรมเขาก่อนเขาไม่ชอบที่ร้อนไง
ได้เลย ไม่ชอบที่ร้อน
ห้องความร้อน
แต่มีแอร์นะ
เหรอ ก็เป็นไปได้
ตรงไหนดีอ่ะหาตรงไหนดีพี่
นั่นสิ อยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีอ่ะพี่
มันจะไม่มีได้ยังไง
ก็แอบไว้มันก็ไม่เจอหรอกพี่
อ๋ออยู่ไหนเนี่ย พี่ว่าเรากลับมาหาเงินเอกกันดีกว่าถ้าเราจะค้นกันขนาดนี้
กระถางต้นไม้
อันนี้ไม่ใช้แล้วใช่ไหม
โอ้
ขอได้ไหม
เอาไปเลยของเอกไม่ชงพี่เอาไปเลยไม่เห็นมีอะไรสักอย่างเลย
พี่เอาจริงว่ารองเท้าระดับ 90,000 เขาไม่เอามาเก็บในห้องพ็อปหรอก
เขาต้องเก็บตรงไหนอะ
ใช่เพราะว่า
ก็ที่ที่มันไม่น่าเสียห้องพ็อปมันร้อนไงมันก็อาจจะสีลอกได้
พี่พิมนี่ไงที่พี่พิมหาหรือเปล่า
กระทะหมูกระทะเหรอ
ไปแล้ว
เฮ้ยใช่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 ทุกคน
เจอแล้ว
ต่อไป
ที่พี่พิมถามหาว่าแบบมันมีเตา
ของพี่เองเดี๋ยวพี่จะทำหมูกระทะกินเองคนเดียวตอนเที่ยงคืน
เดี๋ยวนะ
บอกใครนะอย่าบอกใครนะ
เก็บไว้ให้พี่ทิมนะตั้งไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวลืม
เนี่ยแล้วก็มาหารองเท้าจริงจังทุกคนดู แล้วบอกมาหารองเท้าจริงจังไปแล้วเอาหาซะแล้วคลิปนี้หารองเท้า 10% อีก 90% หาของตัวเองที่หายอยู่ตอนนี้
ไม่มีเลยตาน้อย
อยู่ในห้องตัดต่อแน่เลยตาล
ห้องตัดต่อไม่เห็นผมไม่เคยเห็นเข้าไปเลยนะ
เฮ้ย ไอตาลรับเงินจากพี่เอกปะเนี่ยข้าปิดปาก
อันนี้มันกินได้จริงไหมพี่
กินได้จริงเดี๋ยวพี่จะเอาไป
โอ้ย
ไม่ได้ เก็บไว้ให้เลยนะ
ไปไม่มีหรอกห้องเนี้ย มาแล้วบรรยากาศเก่าๆ
ใจตัวเอง
เขาห้ามกินไส้กรอกในเวลางานคุณรู้ไหมฮะ
เอามานี่เลย
นี่เลย เฮ้ย
อย่าทำตัวชั่วๆอย่างนี้สิคุณแป้งผมรู้แล้วอยู่ไหน
ไหน
อยู่โต๊ะพี่ตอง
ตอง
ดูนี่ ออกมา
โอ้อีกแล้ว
รองเท้าหลุยส์วิตตองอยู่ไหน
อยู่ไหน
อยู่ไหน
1 2 3
เฮ้ย
อะไร
แม่เห็นตูดกู
โอ้ยพอแล้ว อะไร
เขาไม่ช็อต
พอแล้วเหนื่อยเหนื่อยขอร้องอย่ายุ่งกับกู
คุณจะบอกไหม
โอ้ย
เฮ้ยคุณจะบอกไหมไม่งั้นเขา delete งานคุณนะ
จะบอกไหม
บอกว่า
บอกว่า
ไม่รู้ ไม่รู้ไป ไปเล่นที่อื่นไป
คนหาแต่อะไรที่มันอยู่ในถุงพลาสติกเล็กเท่านี้หาแต่ขนมน้องอะทุกคนรองเท้ามันกองเท่านี้ทุกคนดูกองเท่านี้เท่านี้ก็ได้กองเท่านี้
เฮ้ย เจอแล้ว
อะไรอ่ะ
อะไร
ให้ชินโนสุเกะกับแบบไมบาร์บี้อ่ะประกาศหารองเท้า
สวยจริง
ระหว่างรองเท้ากับรองเท้าพี่เอกกับรถไอ้ก๊อฟอะไรแพงกว่ากันปะ
รถไอ้ก๊อฟ
เราได้ก๊อป
เอาเราก็ไป
แต่ไอ้ก๊อฟมันไม่ได้ยืมตังค์พี่
ก็ใครอยากรู้ว่าเจอไม่เจอไปเจอใน EP 2 นะฮะ EP นี้แหละ
ไปหาข้างนอกในนี้ไม่น่ามีแล้ว
ที่แชมป์จีบเอมี่นี่คือยังไงอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แชมป์จีบเอมี่เหรอ
ประหลอดแดก
ประหลอดแดกคืออะไรวะ มึงออกไปซี่กล้องเขาออกไม่ได้เนี่ย ไปทุกคนหากันต่อ
อะไรเนี่ย
เขามีความรัก นี่เขาตั้งไว้ที่โต๊ะเขาเลยนะคะ
อะไร
อันนี้ใครอ่ะ อันนี้ใครเนี่ย เฮ้ยแล้วใครเอาหมวกมาใส่เนี่ยมึงออกไปซี่กล้องเขาออกไม่ได้เนี่ย โอ้โหอย่าให้รู้นะ
เฮ้ยทุกคน Epic Gamer ได้100,000 sub แล้วนะทุกคนได้โล่แล้วนะ
นานแล้ว
ทุกคนทิมมี่ทามทุกคนทิมมี่ทามอันนี้แน่เลยใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหมทิมมี่ทาม100,000 sub แล้วค่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้อะไรกัน
อาหารหมานี่เฮ้ยปลากินอาหารหมาได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่เอาเก็บ
ไปปล่อยไปไหมพี่เราอย่ายุ่งกับเขาเลย
พี่ก็ว่างั้นเลยตอนพี่เริ่มไม่อยากได้แล้ว เอ้า
นี่บาเลนเซียก้า
อันนั้นเอกสารของคุณไง
ไม่ใช่กล่องนี้นี่เฮ้ย
อะไร
อันนี้โอ้ ทุกคน
โอ้พระเจ้า เสียงเธอช่างดังกังวาน
เอาเปิดเลยใช่
อะไรเจอไหมเนี่ย
ใช่ กล่องนี้แหละทุกคนมันเป็นกล่องแบบว่าที่มันมีเชือกรัดอย่างเงี้ยทุกคนนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม
เดี๋ยวกันไกลมาตัดก่อน
เออหยิบกันไกลมา
ไม่ได้
เอาตัดเชือกออกก่อน
ไม่ถ้าสมมติตัดเชือกนี้เอกกลับมาร้องไห้เลยนะ
ทำไมอะเชือกเท่าไหร่
เชือกนี้น่าจะหลายพันมากเลยเนี่ย
จริง
พี่ว่าหลักหมื่น
จริงปะเนี่ย
ได้จ่ายได้
อย่าพี่ออกมาเลย unbox
อันนี้อะไรอ่ะ
ไนกี้แบบพรีเมียม
ใช่นี่มันไนกี้แต่มันเป็นกล่องหลุยไงทุกคน
นี่อะไร
กระเป๋า
ว้าว
เฮ้ยเนี่ย
นี่ของจริงทุกคนนี่คู่นี้เลยว้าว
คนละข้าง
นี่มันเป็นทรง Air Force ทุกคนนี่เป็นขีดถูกเป็นแบบซูของไอเนี้ยไนกี้ใช่ป่ะแต่ว่าเป็นลายหลุยส์วิตตอง
นี่ใช่ไหมสิ่งที่คุณตามหา
ใช่นี่ทุกคนเป็นแบบหลุยส์วิตตองกับไนกี้อยู่ข้างในเห็นปะ
เนี่ยเหรอที่เราหากัน
ใช่
แล้วทำไมมาอยู่บนโต๊ะคุณน่ะ
นั่นสิเฟิร์นว่า
เฟิร์นเป็นคนเอามาเอง
ไม่รู้เดี๋ยวผมช่วยหา
อาหารปลาตลอดเวลาเลย เอาความจริง
ไม่รู้ผมก็ช่วยหาแล้วนะ
เดี๋ยวก็นี่แหละโทรเรียกเอกกลับมาได้เลยกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้แล้วตอนเนี้ย
แล้วเราก็เป็นตัวประกันไว้เหรอ
ใช่
แค่นี้เลยที่เราหา
มันเหมือนแบบมันรู้หรืออะไรคือมันทำไมมันต้องเอามาแอบสมิธเลยอย่างเงี้ยแล้วมาวางบนโต๊ะพี่
แชมป์พี่เอกรู้ได้ไง
หรือว่าแชมป์ช่วยคิด
และ
สรุปมันมาอยู่
เอางี้แกล้งโทรไปถามพี่เอกได้ไหมแล้วเราดูพฤติกรรมว่า
บอกว่าพี่ทีมเจอรองเท้าแล้วเราพูดคำนี้ดูสิถ้าเอกตอบ
ได้ไหม
ไม่รู้ไม่ชี้
จำเบอร์พี่เอกได้ไหม
098
89
ฮัลโหลครับพี่เอกพี่ทีมเจอรองเท้าแล้วนะครับ รองเท้าหรือวิสตองอ่ะพี่ X Nike Air Force จอแดงสีดำอะไรวะนะ
เอาทำอะไรอ่ะ
ผมไม่รู้พี่เอาไปเป็นตัวประกันอ่ะ แต่พี่ทีมไม่ให้บอกว่าเอาไปเป็นตัวประกันอ่ะ
ชิบหายแล้วเดี๋ยวกลับไปฟิตเนสนี่แหละ
อ๋อโอเคครับ
แสดงว่ารู้กันแสดงว่าแชมป์รู้
เต็มเต็ม
ไนกี้หลุยส์ตอง Air Force สีดำ
เขารู้ได้ไง
เต็มเต็ม
ผมเห็นเมื่อกี้ไงผมเลยใช้จะพูดออกไป
เขาไม่เห็นตกใจสักแอะเลยนะที่แชมป์โทรมาบอกอ่ะ
เฮ้ยเราไปนั่งต้อนรับเขาดีกว่าป่ะ
เอาไปตัวประกันยกไป
อ่ะใส่ถุงให้ด้วย
เห็นมาทีพี่
เขาบอกเขาไปฟิตเนสตรงนี้เอง
นี่ไงอีตัวดีมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ตัวเขาเร็วต้อนรับตากล้องต้อนรับหน่อย พี่ไม่มี
เลยตองมีแต่นี่ก็โต
เอามาเจ้าสีมันติดเสื้อตกสีแชมป์บอกแล้วมันคืออะไรอ่ะ เอามา
เงินจะคืนเขาไหมนี่คือตัวประกัน
เฮ้ยเดี๋ยวคืน เอามาก่อน
ไม่
เร็วคืนเร็วขอหน่อย
ไม่
เอาเดี๋ยวคืน
เอาเงินมาก่อน
เท่าไหร่ครับติดอยู่ไหนตอนนี้
300,000
ไม่ถึง
ถ้างั้นเขาเอารองเท้าไปขายนะเอาตังค์กลับมา
เดี๋ยวโอนให้สิ้นเดือนตอนนี้ยังไม่มีเงิน
ไม่ได้
ตอนนี้เงินเหลือ0 บาท
เงินที่ซ่อนๆตามบ้านเอามาสักอึกสองอึกก่อนนี่แหละ
อึกสองอึกคืออะไรวะ
ขอก่อนเร็ว
ไม่
เอามาพวกมึงหาอะไรกันเนี่ยโอ้โห
เอาใช่ป่ะอ่ะให้ข้างเดียวคนละข้างแบ่งกัน
โอ้โหทีม
แบ่งกัน
เดี๋ยวคืนไง
เดี๋ยวมาหลายปีละ
อันนี้ไปช่วยผสม
หอมมากเลย
แต่นวมเหม็นมากเลย
ใช่เอาไงเร็วทีมเร็วเดี๋ยวคืนเนี่ย
เอาไงอะไรก็ถามพี่นะ
เดี๋ยวคืน
เอาเงินที่ซ่อนออกมาสักแอะหนึ่งโชว์หน่อยสิว่าซ่อนตรงไหน
โอ้ยเอานี่ตรงนี้แหละ
ภาณุ
เดี๋ยว
หมดแล้ว
มาจากไหนเนี่ย
เมื่อกี้ไง
ไม่เห็นเลยวะ
เดี๋ยวทำไมมันง่ายยังอ่ะทำไมเราไม่เห็นวะ
เฮ้ย
เฮ้ยคนที่โกง
เก็บกล่องไว้ดีกล่องไว้ขาย
เฮ้ยภาณุ
มาดิ
เชือกกล่องอยู่ไหนเชือกกล่องขายได้นี่เชือกกล่องขายได้
เอาไปเลยอย่างน้อยกล่องรองเท้ แล้วจะตามถ่ายเลยนักหนา
เอาไปถ่ายรูปแจกตรงไหน
ให้ดาราลงไปคนอื่นไปไปไป
มาแล้ว
เชื่อมขายได้ 5,000 ไงพี่
10,000
เพื่อ10,000ก็เหลือ 289,000
นี่เดี๋ยวบริหารเงินให้500ใช่ไหมค่าแรงพวกผมคนละ
200พี่เอา100เดียวก็ได้อ่ะพี่สงสารน้องให้คนละ100
อันนี้ค่าแรงผมช่วยหาวันนี้
อันนี้มูลค่านับไม่ถ้วนพี่เก็บไว้
แล้วพี่อะ
อันนี้ขายได้ประมาณ 1,000
ทำกับพี่เป็นเอกภาณุเลยนะทำไมทำกับพี่เหมือนที่พี่ทำกับเอกภาณุอย่างเงี้ยเจอกันใหม่ที่พี่ดาวทุกคน
แล้วทำไมคุณไม่สดใสเลยอะ
ไม่เหลืออะไรเลยเหนื่อยทำไมไม่รู้อ่ะ